สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแหละครับไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นเนี่ยนะครับเดินหน้าเฟ้นหา 50 ผลงานผ้าและก็งานหัตถกรรมลายพระราชทานสิริราชภัตราภรณ์นะครับรอบ semi-final แล้วก็ย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการประกวดก็คือประโยชน์และก็ความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบหมายให้ทางด้านของนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเป็นประธานในการเปิดการตัดสินการประกวดลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี 2568 นะครับรอบรองชนะเลิศระดับประเทศหรือว่ารอบ semi-final นะครับก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยทางด้านของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าการส่งเสริมขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้น้อมนำนะครับมาดำเนินการเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเนี่ย2ประการด้วยกันก็คือ 1 การสืบสานรักษาและก็ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่กับประเทศไทยยังคงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและประเทศไทยนะครับผ่านโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานที่เป็นการนำเทคนิคพื้นเมืองต่างๆนะครับมาใช้ในการถักทอผ้าการใช้วัตถุดิบเส้นใยและก็สีจากธรรมชาติซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นทั้งสิ้นนะครับและในปีนี้เนี่ยพระองค์ก็ได้พระราชทานแนวทางในการส่งเสริมการแต่งกายชุดไทยพระราชนิยมซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็ได้ร่วมกันในการน้อมนำแนวทางดังกล่าวเนี่ยมาปรับใช้และพระราชกรณียกิจเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นที่ประจักษ์ไปยังสายตาของนานาอารยประเทศในสากลนะครับส่งผลให้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเนี่ยได้ประกาศเชิดชูพระเกียรติคุณและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ในทางด้านของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนยังบอกอีกนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่สำคัญประการที่2ครับก็คือเรียกว่าเป็นการสอดคล้องกับพันธกิจของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นผลจากการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ก็คือสามารถสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนสร้างอาชีพและก็รายได้ให้กับชาวบ้านที่เป็นผู้ประกอบการช่างทอผ้าและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงจรผ้าเนี่ยมากกว่า 80,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับล้วนเป็นพระปณิธานที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานให้แก่ข้าราชการทุกคน แต่ทว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับโดยผู้บริหารตั้งแต่รัฐมนตรีปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยก็น้อมรับมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมแล้วก็ขับเคลื่อนเพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งนี้เนี่ยเป้าหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านพระราชทานมาให้กับคนมหาดไทยได้ทำการขับเคลื่อนก็คือประโยชน์และก็ความสุขของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับทั้งนี้ในกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มีการจัดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์จำนวน 14 ประเภทแล้วก็งานหัตถกรรมนะครับมีผลงานส่งเข้าประกวดทั้งสิ้นเนี่ย 8,903 ชิ้นแล้วก็งานหัตถกรรม 9 ชิ้นด้วยกันนะครับรวมทั้งสิ้น 159 ชิ้นและในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการประกวดรอบรองชนะเลิศระดับประเทศนะครับซึ่งได้ทำการคัดเลือกผลงานนะครับจาก 159 ชิ้นเนี่ยให้คงเหลือไม่น้อยกว่า 50 ชิ้นเพื่อเข้าสู่รอบตัดสินในระดับประเทศหรือว่าในรอบ final นะครับโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จเป็นองค์ประธานในการตัดสินนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับซึ่งการประกวดในรอบ semi-final ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรตินะครับจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มสีสันนะครับในเรื่องราวของผ้าไทยของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับไปต่อกันนะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับนำซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้งเรื่องของโขนโนราแล้วก็งานสงกรานต์รวมไปถึงนวดไทยแล้วก็อาหารอย่างต้มยำกุ้งเนี่ยโชว์ศักยภาพบนเวทีนานาชาติในงานมหกรรมวัฒนธรรมเส้นทางสายไหมนานาชาติที่ประเทศจีนนะครับก็สร้างความประทับใจแล้วก็เรียกว่าเป็นการสานสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ50 ปีทางการทูตด้วยนะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการนำผู้แทนไทยเนี่ยร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมเส้นทางสายไหมนานาชาติตุนหวงครั้งที่ 8 นะครับในฐานะประเทศเกียรติยศณมณฑลกานซู่สาธารณรัฐประชาชนจีนนำเสนออัตลักษณ์ไทยผ่านศิลปะการแสดงและมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่ขึ้นบัญชีมรดกโลกยูเนสโกสร้างความประทับใจนะครับผู้เข้าร่วมกว่า 90 ประเทศตอกย้ำพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยแล้วก็ความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมไทยจีนบนเวทีโลกนะครับโดยทางด้านของนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยว่าตนเองนะครับในฐานะของผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมเส้นทางสายไหมนานาชาติตุนหวงครั้งที่ 8 นะครับหรือว่า The Eighth Silk Road ตุนหวง International Cultural Expo นะครับณศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติตุนหวงมณฑลกานซู่นะครับที่สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างที่ได้บอกคุณผู้ฟังไปนะครับโดยมีผู้นำรัฐบาลจีนและก็มีผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีนนะครับรวมไปถึงผู้ว่าการมณฑลกานซู่เอกอัครราชทูตและก็ผู้แทนกว่า 90 ประเทศเนี่ยนะครับเข้าร่วมอย่างคับคั่งเลยทีเดียวซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าในโอกาสนี้เนี่ยตัวท่านเองแล้วก็ หัวหน้าคณะผู้แทนไทยแล้วก็รองผู้ว่าการมณฑลกานซู่เนี่ยนะครับก็ได้ร่วมเป็นประธานในการเปิดคูหาประเทศไทยหรือว่าไทยพาวิลเลียนอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยประเทศไทยได้รับเกียรติจากรัฐบาลของจีนเนี่ยนะครับเชิญให้เป็นประเทศเกียรติยศในการเข้าร่วมงานในโอกาสที่ครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีไทยจีนโดยคูหาประเทศไทยเนี่ยจัดแสดงภายใต้แนวคิด The Miracle of Fate นะครับซึ่งมีแรงบันดาลใจจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดอรุณราชวรารามนะครับจัดแสดงนิทรรศการถ่ายทอดศิลปะประเพณีและภูมิปัญญาไทยพร้อมจัดแสดงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ 5 รายการที่ขึ้นบัญชียูเนสโกนะครับได้แก่โขนโนรานวดไทยประเพณีสงกรานต์และก็อาหารไทยก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองอันสะท้อนถึงเอกลักษณ์ไทยอย่างแท้จริงนะครับนอกจากนี้ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังได้บอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าไฮไลท์ของงานเนี่ยก็คือมีการแสดงและก็กิจกรรมอื่นๆได้แก่การแสดงโนราจากภาคใต้ที่งดงามวิจิตรทีเดียวการจำลองบรรยากาศสงกรานต์นะครับที่เต็มไปด้วยสีสันและก็ความสนุกสนานการแสดงโขนโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์รวมทั้งกิจกรรมสาธิตและก็การต้อนรับแบบไทยนะครับที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมทั้งชาวจีนและก็รวมไปถึงนานาชาติด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าผู้แทนมณฑลกานซู่และก็ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยต่างชื่นชมและก็ประทับใจในการจัดการแสดงของไทยนะครับว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญสะท้อนถึงความงดงามประณีตและก็ร่วมสมัยของศิลปวัฒนธรรมไทยพร้อมทั้งยกย่องโขนโนราและก็กิจกรรมสงกรานต์นะครับว่าเป็นมรดกที่น่าภาคภูมิใจและก็สร้างความประทับใจอย่างยิ่งการเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากลแต่ยังเป็นการตอกย้ำบทบาทของไทยในฐานะผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์และก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่ควรอนุรักษ์นะครับแต่ยังสามารถที่จะต่อยอดเชิงสร้างสรรค์เพื่อสร้างรายได้แล้วก็เสริมสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในการเข้าร่วมมหกรรมยังเป็นก้าวสำคัญนะครับในการสานสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมไทยจีนในวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนตอกย้ำบทบาทของไทยนะครับในการใช้วัฒนธรรมเป็นพลังแห่งมิตรภาพความเข้าใจและก็ความร่วมมือบนเวทีโลกอีกด้วยนะครับไปดูกันต่อครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ร่วมเวทีอาเซียนในการสนับสนุนวัฒนธรรมแห่งการป้องกันเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะครับ โดยทางด้านของนางจตุพรโรจนพานิชรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่อาวุโสสำหรับคณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนของประเทศไทยแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานเรื่องวัฒนธรรมแห่งการป้องกันครั้งที่8นะครับโดยทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.เองเนี่ยก็บอกว่า ประชาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับกำหนดจัดการประชุมคณะทำงานเรื่องวัฒนธรรมแห่งการป้องกันเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยวัฒนธรรมแห่งการป้องกันเพื่อมุ่งสู่สังคมที่มีสันติสุขไม่แบ่งแยกมีภูมิคุ้มกันสุขภาพดีแล้วก็มีความกลมเกลียวนะครับซึ่งผู้นำอาเซียนให้การรับรองในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 31 เมื่อปี 2560 นั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.เองก็ยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับตนเองในฐานะหัวหน้าเจ้าหน้าที่อาวุโสสำหรับคณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนของประเทศไทยเนี่ยก็ได้ร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนหารือเกี่ยวกับการประเมินประสิทธิภาพของการดำเนินงานปัจจุบันนะครับตลอดจนระบุข้อท้าทายของการบรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ 6 ข้อของวัฒนธรรมแห่งการป้องกันนะครับได้แก่ 1 การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสันติภาพและความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม 2. การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความเคารพต่อทุกคน 3. การส่งเสริมวัฒนธรรมธรรมาภิบาลในทุกระดับ 4. การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความยืดหยุ่นและการใส่ใจสิ่งแวดล้อม 5. การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการมีสุขภาพดีและ 6 ก็คือการส่งเสริมวัฒนธรรมที่สนับสนุนคุณค่าของความพอเพียงนะครับซึ่งทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.ก็ยังบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตนเองเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงในช่วงของการอภิปรายแนวทางในการดำเนินงานระยะต่อไปโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของวัฒนธรรมแห่งการป้องกันซึ่งสามารถที่จะส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนอาเซียนแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะต่อการปรับปรุงรูปแบบการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เปลี่ยนบทบาทของคณะทำงานเรื่องวัฒนธรรมแห่งการป้องกันจากการเป็นเพียงหน่วยงานรายงานผลให้ขยายความครอบคลุมไปถึงการเป็นนกลไกที่มีบทบาทเชิงรุกและมีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนความร่วมมือข้ามเสาข้ามสาขาโดยมุ่งเน้นประเด็นที่เป็นปัจจุบันเนี่ยมากขึ้นนะครับตลอดจนผลักดันประเด็นสำคัญนะครับของ ASCC ในแต่ละปีทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการผลักดันวาระวัฒนธรรมแห่งการป้องกันในอาเซียนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นนั่นเองนะครับไปดูในส่วนของข่าวปลอมกันบ้างครับ DE แจ้งเตือนข่าวปลอมนะครับแจกเงินสด 10,000 บาทแทนเงินดิจิทัลนะครับเริ่มโอน 20 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่าสร้างความเข้าใจผิดแล้วก็สับสนในสังคมเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE เนี่ยนะครับตรวจพบข่าวปลอมรายสัปดาห์นะครับที่ประชาชนให้ความสนใจในอันดับที่1เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการปรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับซึ่งจะเริ่มโอนให้ 20 กันยายนที่ผ่านมานะครับรองลงมาก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่ไทยบังคับคนต่างชาติไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมาเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมนะครับอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนตื่นตระหนกแล้วก็วิตกกังวลในสังคมรวมทั้งอาจจะทำให้สูญเสียทรัพย์สินและก็ข้อมูลส่วนบุคคลโดยขอให้เลือกเชื่อเลือกแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับโดยทางด้านของนายเวทางพ่วงทรัพย์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่า BDE ในฐานะโฆษกกระทรวง DE นะครับก็เปิดเผยถึงผลการมอนิเตอร์และก็รับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็พบข้อความที่เข้ามาทั้งหมดนะครับ1ล้านกว่าข้อความเลยทีเดียวโดยมีข้อความที่ต้องทำการดำเนินการตรวจสอบหรือว่า Verify จำนวน 1,144 ข้อความด้วยกัน สำหรับช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดนะครับก็คือช่องทางที่มาจาก Social Listening จำนวน 1,090 ข้อความนะครับตามด้วยการแจ้งเบาะแสผ่าน Line Official จำนวน 20 ข้อความแล้วก็ช่องทางเว็บไซต์จำนวน 33 ข้อความแล้วก็ Facebook อีก 1 ข้อความรวมเรื่องที่ต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย280 เรื่องนะครับและก็จากการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับผลการตรวจสอบกลับมาแล้วเนี่ย110 เรื่องด้วยกันนะครับทั้งนี้เนี่ยกระทรวง DE เองก็ได้มีการแบ่งข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจเนี่ยเป็น 5 กลุ่มครับประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 นโยบายรัฐบาลข่าวสารทางราชการความสงบเรียบร้อยของสังคมขาดศีลธรรมอันดีและก็ความมั่นคงภายในประเทศจำนวน 171 เรื่องกลุ่มที่ 2 คือผลิตภัณฑ์สุขภาพวัตถุอันตรายเครื่องสำอางรวมถึงสินค้าและก็บริการที่ผิดกฎหมายจำนวน 22 เรื่องกลุ่มที่ 3 ภัยพิบัติจำนวน 20 เรื่องกลุ่มที่ 4 เศรษฐกิจจำนวน 2 เรื่องแล้วก็กลุ่มที่ 5 กลุ่มอาชญากรรมออนไลน์นะครับจำนวน 65 เรื่องด้วยกันโดยโฆษกของกระทรวงดีก็บอกว่าเมื่อพิจารณาจากข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจลำดับต้นๆนะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายรัฐบาลแล้วก็การให้บริการของหน่วยงานภาครัฐความมั่นคงของประเทศนอกจากนี้ก็ยังพบข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็ข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีผลกระทบต่อสังคมส่วนใหญ่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนตื่นตระหนกแล้วก็วิตกกังวลได้รวมทั้งอาจจะทำให้สูญเสียทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับโดยข่าวที่รับความสนใจจากประชาชนเนี่ยมากที่สุด10อันดับก็คือ 1 เรื่องของการปรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับเริ่มโอน20 กันยายนนี้2คือเรื่องเจ้าหน้าที่ไทยบังคับคนต่างชาติไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมา3คือเรื่องรัฐบาลสั่งตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว4เรื่องวันที่23กันยายนนะครับเกิดเหตุปะทะในพื้นที่ภูผีอันดับที่5เรื่องกระทรวงกลาโหมเสนอตรวจสอบทรัพย์สินแม่ทัพภาคที่2นะครับอันดับที่6เรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฮาบิเทียลูเทนเอสตานะครับบำรุงดวงตาทำให้จุดรับภาพชัดได้จริงนะครับอันดับ7ครับเรื่องมีจารึกโบราณเป็นหลักฐานว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาอันดับที่8เรื่องโอนเงินในบัญชีตัวเองไปมาเสี่ยงเป็นบัญชีม้าถูกอายัดอันดับที่9นะครับเรื่องหลุมยุบหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเกิดจากท่อประปาใต้ดินแตกและอันดับ10ก็คือเรื่องวันที่15กันยายนแผ่นดินไหวรุนแรงทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบนะครับก็แน่นอนว่าทั้งหมดที่บอกกล่าวไปข่าวปลอมนะครับโดยอันดับที่1เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกกล่าวคุณผู้ฟังไปเรื่องของการปรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสด 10,000 บาทเริ่มโอน 20 กันยายนนี้กระทรวงดีก็ได้มีการประสานร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังก็พบว่าแน่นอนครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับโดยขอชี้แจงนะครับว่าจากการตรวจสอบข้อมูลถึงประเด็นข้างต้นเนี่ยก็พบว่าเป็นการกล่าวถึงการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567โดยผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยมีการโอนเงิน 10,000 บาทแก่กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการรวม 14.55 ล้านคนในช่วงเดือนกันยายนปี 67 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนำไปใช้จ่ายได้อย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ต่อไปนั่นเองทั้งนี้เนี่ยโครงการดังกล่าวได้แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2567 ปีที่แล้วไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้เป็นเงินสดหรือเริ่มมีการโอนวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาแต่อย่างใดนะครับ อันดับที่2ครับเรื่องของข่าวปลอมอันดับ2ก็คือเจ้าหน้าที่ไทยบังคับคนต่างชาติไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมานะครับซึ่งกระทรวงดีก็ได้ประสานงานกับกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีก็พบว่าเป็นข้อมูลเท็จแล้วครับโดยขอชี้แจงนะครับว่ากรณีที่สำนักข่าวต่างประเทศนำเสนอข่าวเป็นภาพการ์ตูนมีเนื้อหาสัมภาษณ์คนต่างชาติ9รายหลากหลายสัญชาติแล้วก็มีคนชาวแอฟริกาตะวันออกเนี่ยนะครับอ้างว่าเดินทางมาจากเอธิโอเปียแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเรียกตรวจก่อนที่จะพาขึ้นรถออกนอกเส้นทางไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อบังคับไปทำงานคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมานะครับว่าสำหรับข่าวดังกล่าวเนี่ยเป็นข่าวปลอมครับซึ่งได้มีการตรวจสอบชื่อคนต่างชาติที่เข้าไทยเนี่ยช่วงเดียวกันที่กล่าวอ้างพบว่ามีจำนวน 62 คนเกิดในแอฟริกาเพียง 2 คนแล้วก็ไม่มีใครที่มาจากเอธิโอเปียนะครับการอ้างว่ามีพนักงานโรงแรมมารับที่จุดรับกระเป๋าที่สายพานก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องมีบัตรเข้าพื้นที่หวงห้ามนั่นเองการเดินทางโดยรถนะครับจากสุวรรณภูมิไปอำเภอแม่สอดต้องใช้เวลาเนี่ยไม่น้อยกว่า 8 ชั่วโมงแต่กลับอ้างว่าหลับตลอดทางนะครับก็ 8 ชั่วโมงหลับตลอดทางและรถวิ่งแบบนั้นก็ไม่น่าเป็นไปได้นะคุณผู้ฟังข่าวดังกล่าวจึงแน่นอนย้อนแย้งในหลักของความเป็นจริงนะครับทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีนโยบายให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองคนต่างชาติทั้งกลุ่มคนสัญชาติเฝ้าระวังนะครับที่เสี่ยงต่อการเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็กลุ่มคนต่างชาติที่เสี่ยงตกเป็นเหยื่อรวมทั้งตั้งด่านความมั่นคงนะครับเพื่อคัดกรองคนต่างชาติที่เข้าพื้นที่อย่างเข้มงวดพร้อมทั้งมีการทำประวัตินะครับเพื่อลงระบบไว้แล้วก็ประสานงานกับรัฐบาลต่างประเทศเพื่อสกัดกั้นกลุ่มขบวนการที่ใช้ไทยเนี่ยเป็นทางผ่านอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงดีก็มีความห่วงใยประชาชนเรื่องของความตระหนักรู้เท่าทันข่าวปลอมนะครับที่ถูกแพร่กระจายบนสื่อออนไลน์โซเชียลซึ่งหากขาดความรู้เท่าทันและส่งต่อข้อมูลข่าวปลอมก็ทำให้เกิดการหลงเชื่อสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกิดความวิตกกังวลหรือว่าอาจจะสร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างนะครับดังนั้นจึงควรที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวหรือว่าลิงก์เว็บไซต์ให้แน่ชัดซะก่อนนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ .mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย